สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันในวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะสำหรับในวันนี้เรายังคงเรียนในหนังสืออ่านออกเขียนได้ เล่มสีเขียวเล่มนี้นะคะ และในวันนี้เราจะเรียนเรื่องนิทาน ชื่อเรื่องว่าทำไมเสือหางยาว กวางหางสั้น ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปอ่านนิทานกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือมาที่หน้าที่ 52 นะคะ จะพบกับนิทานทำไมเสือหางยาว กวางหางสั้น ถ้าพร้อมแล้วเรามาอ่านไปด้วยกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ กาลครั้งหนึ่ง เสือเจอกวางตัวเล็กเข้า ก็วิ่งไล่จะกินกวาง แต่พอกวางเจอเสือตัวเล็กๆ กวางก็วิ่งไล่จะกินเสือ กวางกับเสือเจอกัน ก็ทำศึกกันเรื่อยมา ต่อมากวางกับเสือต่างรู้สึกเบื่อหน่าย จึงคิดหาทางแก้ไขปัญหา ตกลงกันว่า เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ อย่าเป็นศัตรูกันอีกเลย เสือถามว่า ข้าจะเชื่อเจ้าได้ยังไงเล่า กวางตอบว่า ข้าก็ไม่เชื่อท่าน ถ้าเช่นนั้น เราทดลองมาอยู่ด้วยกันก่อนจะดีไหม เสือก็เห็นดีด้วย ตั้งแต่นั้นมา กวางกับเสือไปไหนก็ไปด้วยกัน พอได้เวลานอนก็มัดหางติดกันเอาไว้ คืนวันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้น ลมพายุพัดรุนแรง ฟ้าแลบ ฟ้าร้องเสียงดัง กวางกับเสือตกใจตื่น ต่างตัวต่างก็วิ่งกระโจนไปคนละทาง ลืมไปว่า ได้มัดหางติดกันไว้ เสือดึงหางกวาง กวางก็ดึงหางเสือ ในที่สุด หางกวางขาด ส่วนเสือก็วิ่งลากหางกวางติดไปด้วย นับแต่นั้นมา เสือจึงมีหางยาวเฟื้อย ฝ่ายกวางนั้นก็เหลือหางสั้นนิดเดียว ต่อไปเราจะมาอ่านกันในเรื่องวรรณคดีลำนำนะคะ เป็นบทสักวาหวานอื่นที่เราเคยอ่านกันมาแล้ว วันนี้เรามาอ่านทบทวนกันอีกรอบนะคะ เริ่มต้นที่สักวาหวานอื่น สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพะยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ดต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านบทดอกสร้อยในวรรณคดีลำนำสักวาหวานอื่น ในบทนี้นะคะจะเปรียบเทียบกับคำพูดนั่นเอง เป็นการทบทวนนะคะเด็กๆ และเมื่อเด็กๆได้อ่านหนังสือกันแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมอบหมายภาระงาน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 53 นะคะ แล้วก็ 55 นั่นเองค่ะหมั่นฝึกทบทวนทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆจะเกิดความชำนาญในการอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนสู้ๆนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย